อ่ะในวันนี้นะครับพอจอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับตัวละคร Limited ห้า ดาวตัวสุดท้ายประจำเกม Wuthering Waves ในเวอร์ชันสอง นี้นะครับ อย่างในส่วนของ chisa นั่นเองทุกคน ซึ่งก็น่าจะเป็นตัวละครที่หลายๆคนเฝ้ารอกันใช่ไหมครับ และหลังจากที่พอจอลอง test และคำนวณ Excel ดูแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าตัวละครนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยทุกคน จะมองว่าเป็น Shorekeeper ในทีม Negative Status เลยก็ว่าได้สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบเล่นคาเรเทียชอบเล่นซานิชอบเล่นฟีบี้แล้วกำลังตามหาตัวละครมาอัปเกรดทีมอยู่ การเปิด chisa เนี่ยนะครับถือว่าเป็นโอกาสอันดีเลยเนาะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับพอจอก็จะมาพูดให้ฟัง ว่าโดยรวมแล้วนะครับตัวละครนี้เล่นยังไง ปั้นยังไงให้เก่ง แล้วก็มีทีมแบบไหนนะครับที่น่าสนใจบ้าง ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับอย่ามอช้าดีกว่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องพอจอไว้ แล้วไปลุยพร้อมกันเลยครับ มองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะ นี่เลย Cleverpay ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและยังปลอดภัย เติมถูกเติมไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง Cleverpay ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ ยู ไอ ดี เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin Star Rail หรือว่า Zenless Zone Zero ก็มีให้พร้อม อย่าลืมนะ เป๊คุ้มเป๊ฉลาด ต้อง Cleverpay ที่เดียวเลยนะ สำหรับ chisa นะครับก็อย่างที่พอจอบอกไปเลย ว่าหน้าที่ของเธอนะครับก็คือการเป็นตัวละคร support ในทีม Negative Status นะครับคือจะมองว่าเป็น Verina หรือว่า Shorekeeper ประจำทีม Negative Status ก็ได้เนาะโดยจุดเด่นของ chisa นะครับก็คือเขาจะมีความสามารถในการเพิ่ม stack สูงสุดของ Negative Status ของธาตุต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็น Spectro Fizzle Havoc Bane Fusion Burst Glacio Chef Electro Flare หรือว่า Aero Erosion ก็ตาม ก็คือจะคล้ายๆกับ Aero Rover เพียงแต่ว่าแทนที่จะเพิ่มแค่ dot damage ธาตุลมเพียงเดียว ก็จะกลายเป็นเพิ่มทุกธาตุไปเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งปริมาณที่เพิ่มนะครับก็จะเพิ่มทั้งหมดสาม stack ด้วยกัน นอกจากนี้นะครับเธอมีความสามารถในการแปะสถานะที่เรียกกันว่า Havoc Bane ใส่ตัวของ monster ได้ ซึ่ง Havoc Bane นี้นะครับก็จะเป็น Negative Status ใหม่ของเกม โดยหน้าที่ของมันก็คือ monster ตัวที่โดนแปะ Havoc Bane ไปใช่ไหมครับ จะโดนลดค่าพลังป้องกันตามจำนวน stack ที่แปะ stack ละ สองเปอร์เซ็นต์ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ Havoc Bane จะสามารถแปะได้สูงสุดทั้งหมดสาม stack ด้วยกันทำให้สามารถลด defense ได้แค่ หกเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า chisa มีความสามารถในการเพิ่มจำนวน stack ของ Negative Status ให้สามารถแปะได้เพิ่มอีกสาม stack นั่นแปลว่าเราก็สามารถลด defense ของ monster ได้เพิ่มเติมจาก หกเปอร์เซ็นต์กลายเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองทุกคน ซึ่งหน้าที่การลด defense ตรงนี้นั่นแหละครับก็คือหน้าที่หลักของ chisa ในทีมต่างๆเนาะแต่ก็ต้องบอกว่าเอาจริงแล้วนะครับ chisa ไม่ได้สามารถลด defense monster ได้แค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ทุกคน เพราะว่า chisa นะครับจะมี buff อีกหนึ่งส่วน ที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมของเรานะครับสามารถเพิกเฉย defense ของ monster ได้เพิ่มเติมอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ด้วย แต่ว่าโน้ตไว้นิดนึงนะครับว่า buff นี้จะสามารถแจกได้แค่เฉพาะตัวละครที่มีความสามารถในการแปะ หรือว่าทำ damage ประเภท negative status ได้เท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นคาเรเทียชักโกนาซานิหรือว่าฟีบี้เป็นต้นนะครับส่วนตัวละครที่ไม่มีความสามารถในการแปะหรือว่าทำ damage เป็น negative status ได้ จะได้ใช้ประโยชน์จาก debuff ลด defense สิบสองเปอร์เซ็นต์จาก Havoc Bane เท่านั้นเนาะซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อยทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับโดยพื้นฐานแล้ว ตัวละครนี้นะครับก็เลยเหมาะแค่การ support ในทีม Negative Status เท่านั้นนะครับอ่าและนอกจากนี้นะครับ chisa ก็ยังมีความสามารถในการสร้างโล่แล้วก็ heal เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยอ่านี่ก็จะเป็นโดยภาพรวมของตัวละครตัวนี้นะครับส่วนว่า chisa นะครับจะแจก buff heal เพื่อนร่วมทีมแจกโล่ยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อใน part ของวิธีการเล่นนะครับซึ่งวิธีการเล่นนั้นนะครับก็คือ chisa จะมี สอง โหมดการเล่น ก็คือโหมดกรรไกร และก็โหมดเลื่อย โดยหน้าที่ของโหมดกรรไกรนะครับก็คือการสร้างหลอด Forte ให้เต็ม ส่วนโหมดเลื่อยนะครับก็จะเป็นการใช้งานหลอด Forte ที่เก็บมาทั้งหมด เพื่อเอาไปใช้ในการทำ damage นะครับ อ่ะส่วนเวลาเราวนทีมนะครับเรามักจะเริ่มต้นจากการใช้งาน Resonance Skill ของตัว chisa ก่อนทุกคน เพราะ Resonance Skill นะครับจะมีความสามารถในการแปะ mark ที่ชื่อว่า Unseen Snare ใส่ตัว monster ซึ่งหน้าที่ของ mark นี้นะครับก็คือเวลาที่เพื่อนร่วมทีมคนไหนก็ตาม รวมถึงตัว chisa ด้วยทำการโจมตีใส่ monster ที่มี mark นี้ chisa จะแปะสถานะ Havoc Bane ใส่ monster ตัวนั้นนะครับทั้งหมดหนึ่ง stack ด้วยกันทุกคน โดยเราจะสามารถแปะ Havoc Bane ด้วยวิธีนี้ได้ทุก สอง วินาทีเนาะ อ่านอกจากนี้นะครับ mark นี้ยังมีอีกหนึ่งหน้าที่ด้วยกัน ก็คือมันจะทำให้ตัวละครที่มี buff ที่ชื่อว่า Threat of Bane ของตัว chisa สามารถทำ damage ใส่ monster ที่ติด mark นี้ โดยเพิกเฉย defense ของมันนะครับได้ทั้งหมด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ด้วยกันทุกคน ส่วนถ้าถามว่าแล้วไอ้ buff Threat of Bane ตัวนี้นะครับมันมาจากไหน มันก็จะมาจาก Outro Skill ของตัว chisa นั่นเองทุกคน ก็คือหลังจากที่ chisa นะครับใช้งาน Outro Skill ไป ถ้าตัวละครไหนก็ตามในทีมนะครับมีการแปะหรือว่าทำ damage ประเภท Negative Status ก็จะได้ buff Threat of Bane นะครับในการเพิกเฉย defense ของ monster นี้ไปเลยทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่า Mark Unseen Snare ของตัว chisa เนี่ยนะครับถือว่าสำคัญมากๆ เพราะมันใช้ทั้งในการแปะ Havoc Bane ใส่ตัว monster แล้วมันยังทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราสามารถเพิกเฉย defense ของ monster ที่มี mark นี้ได้ด้วย เวลาเล่น chisa นะครับเราก็เลยนิยมเปิด rotation ด้วยการใช้งาน Resonance Skill เกือบทุกครั้งเนาะอาแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็ต้องบอกว่ามันก็มีท่าอื่นเหมือนกันนะครับที่สามารถแปะ mark Unseen Snare นี้ได้ ซึ่งท่าเหล่านั้นนะครับก็ตามที่พอจอขึ้นบนหน้าจอเลยทุกคน ถามว่าจำเป็นต้องจำไหมนะครับคำตอบคือไม่ทุกคนจำแค่ Resonance Skill ก็พอ เพราะไงซะไอ้ท่าที่เหลือพวกนี้นะครับเราก็ใช้ใน rotation ของตัว chisa อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับหน้าที่ของมันก็คือมีไว้กันพลาด เวลาที่เรากด Resonance Skill ไม่โดน monster เท่านั้นเองทุกคน อ่ะแล้วหลังจากที่เรานะครับใช้งาน Resonance Skill เสร็จเราก็จะมาใช้โหมดกรรไกรนะครับในการเติมหลอด Forte กันทุกคน ซึ่งวิธีการเติมหลอดนี้นะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ เพราะเกือบทุกท่านะครับในโหมดกรรไกรของตัว chisa ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ การชาร์จโจมตีนะครับท่าไม้ตายหรือว่า Intro Skill ต่างๆ ก็มีความสามารถในการเติมหลอด Forte นี้ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นนะครับจริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถออกแบบ combo ได้ตามใจชอบเลยนะครับแต่ว่า combo ที่พอจอชอบใช้นะครับก็คือหลังจากที่เพื่อนๆนะครับใช้งาน Resonance Skill เสร็จก็ให้เพื่อนนะครับโจมตีปกติต่อไปเรื่อยๆจนถึง Basic Attack ขั้นที่ สี่ ซึ่งมันก็จะเป็นท่าที่ chisa นะครับทำการง้างกรรไกรออกมาเพื่องับศัตรูทุกคน ข้อควรรู้นะครับก็คือท่านี้เพื่อนๆสามารถกดค้าง หรือว่ากดรัวๆนะครับเพื่อทำการชาร์จ แล้วก็ทำให้ damage ของท่านี้นั้นแรงขึ้นได้ และนอกจากนี้นะครับท่านี้ยังมีความสามารถในการ heal เพื่อนร่วมทีมทั้งทีมได้ด้วยนะครับ โดยปริมาณการ heal ก็จะ heal ตามค่าพลังโจมตีของตัว chisa เนาะ อ่าแล้วหลังจากที่เพื่อนๆนะครับใช้ท่างับกรรไกรเสร็จหลอด Forte ของเรานะครับก็จะเหลืออีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกคน ซึ่งวิธีการเติมอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือให้ไวนะครับก็คือการใช้งานท่าไม้ตายนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งนอกจากท่านี้นะครับจะสามารถทำ damage ใส่ monster ได้อย่างรุนแรง และก็สามารถเติมหลอด Forte ให้ chisa นะครับได้ปริมาณมหาศาลแล้ว มันยังมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมได้ และยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับท่าไม้ตายนี้ยังมีความสามารถในการเพิ่มตัวคูณ damage ระหว่างที่เราเล่นในโหมดต่อไปของ chisa นะครับก็คือโหมดเลื่อยได้ด้วยทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อรีด damage ของตัวละครนี้ให้สูงที่สุด ก่อนเข้าสู่โหมดเลื่อยทุกครั้งนะครับให้เราใช้งานท่าไม้ตายก่อนเนาะ อ่ะแล้วพอเราใช้ท่าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Renaissance Skill ท่างับกรรไกรนะครับหรือว่าท่าไม้ตาย ในการเติมหลอด Forte ของเราจนเต็มแล้ว Renaissance Skill ของเรานะครับก็จะถูกเสริมพลังแล้วก็เรืองแสงขึ้นมา เพื่อมันก็สามารถกดใช้ไปได้เลยนะครับซึ่งพอกดใช้ไปนะครับ chisa ก็จะเข้าสู่โหมดเลื่อยทุกคน ในโหมดนี้นะครับ chisa ก็จะเอาหลอด Forte ที่ตัวเองเก็บมาทั้งหมด ใช้ออกไปนะครับเพื่อทำให้เลื่อยของตัวเองนั้นมี damage ที่แรงขึ้นนะครับโดยวิธีการทำ damage ในโหมดเลื่อยนะครับหลักๆแล้วก็จะมี สอง วิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกนะครับก็คือการกดปุ่มโจมตีรัวๆ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับก็คือการกดปุ่มโจมตีค้าง ซึ่งวิธีที่ดีกว่าก็คือการกดปุ่มโจมตีค้างนะครับ เพราะ chisa จะมีความสามารถเพิ่มเติมที่บอกว่า ยิ่ง chisa นะครับใช้งานหลอด Forte ไปมากเท่าไหร่เนี่ย damage ที่สุดท้ายนะครับที่ chisa เอาเลื่อยไปทุ่มมอนเนี่ยมันก็จะมี damage ที่แรงมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งการกดปุ่มโจมตีค้างนะครับจะสามารถกินหลอด Forte ได้มากกว่าการกดแบบรัวๆเนาะเพราะฉะนั้นนะครับในโหมดเลื่อยตรงนี้ simple มากๆทุกคน ไม่ต้องคิดอะไรเลย กดปุ่มโจมตีค้างยาวๆนะครับจนสุดแอนิเมชันได้เลย และพอจบแอนิเมชันเลื่อยเสร็จนะครับเพื่อนมันก็จะได้รับโล่นะครับที่สามารถส่งต่อข้ามตัวละครได้ และโล่นี้นะครับก็จะหนาตามค่าพลังโจมตีของตัว chisa และนอกจากนี้นะครับท่าเลื่อยยังมีความสามารถในการสร้างหลอด Concerto Energy ให้กับ chisa ได้ปริมาณมากทำให้เพื่อนๆนะครับสามารถเอาโท skill ส่ง buff ไปหาตัวละครตัวต่อไปได้เลยเนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับสรุปแล้ว gameplay ของ chisa นะครับก็ถือว่า simple มากๆเลยนะครับเริ่มต้นจากโหมดกรรไกรนะครับเติมหลอด Forte ให้เต็ม โดยวิธีการเติมนะครับก็เริ่มต้นจากการใช้งาน License Skill เพื่อทำการแปะ mark แล้วก็ตามด้วยการกดปุ่มโจมตีรัวๆจน chisa นั้นงับกรรไกรซึ่งพองับเสร็จปุ๊บนะครับก็ต่อด้วยท่าไม้ตายของ chisa ได้เลย เพื่อเติมหลอด Forte ที่เหลือของเราให้เต็มนะครับซึ่งพอหลอด Forte ของเราเต็มปุ๊บนะครับ Resonance Skill ของเราก็จะเรืองแสงขึ้นมา ก็สามารถกดใช้งานไปนะครับเข้าสู่โหมดเลื่อยได้เลย พอถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็กดแค่ปุ่มโจมตีค้าง แล้วก็รอจนกว่าแอนิเมชันเลื่อยของตัว chisa นะครับจะจบลง Outro Skill ของเราก็จะพร้อมใช้งาน ก็สามารถสลับไปเล่นตัวละครต่อไปได้เลยนะครับ คือมันง่ายแบบนี้เลยทุกคนอ่ะซึ่งพอเรา Outro Skill ไปใช่ไหมครับ chisa ก็สามารถแจก buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมเพิ่มเติมได้ ซึ่งผลของ buff นะครับเอาจริงๆแล้วพอจอก็พูดไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าพอจอสรุปให้นิดนึงนะครับเผื่อใครที่งงเนาะ ก็คือ buff Outro Skill ของตัว chisa นะครับจะมีอยู่ สอง อย่างด้วยกัน ข้อแรกนะครับก็คือมันจะทำให้เพื่อนร่วมทีมทุกคน สามารถแปะ negative status ต่างๆนะครับได้มากขึ้นอีกสาม stack ด้วยกัน โดยจะเป็น negative status อะไรก็ได้นะครับไม่ได้จำกัดธาตุจะเป็น Havoc Bane Spectro Fizzle นะครับหรือว่าจะเป็น Aero Erosion ก็ได้เนาะแล้วก็ buff ข้อที่สองนะครับก็คือเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่แปะหรือว่ามีการทำ damage negative status ออกไป จะได้ buff พิเศษเพิ่มเติมที่ทำให้เวลาที่โจมตีใส่ monster ที่มี mark ของตัว chisa ก็จะเพิกเฉย defense ของ monster ตัวนั้นนะครับได้เพิ่มเติม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ทุกคนอ่ะแล้วข้อควรรู้ก็คือสอง buff นี้นะครับจะเป็น buff ที่ไม่ได้หายไป แม้เราจะทำการสลับตัวไปมาเนาะเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับสาย Quick Swap นะครับก็สามารถสลับตัวได้เต็มที่ไม่ต้องกลัว buff หายเลย อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับแถมให้นิดนึงนะครับสำหรับใครก็ตามที่สงสัยนะครับว่าหลอด Forte ด้านล่างตัวนี้คืออะไรสรุปแบบสั้นๆนะครับมันก็คือหลอดที่เราใช้ในการลากมอนกลางอากาศทุกคน ก็คือหลังจากที่ chisa ใช้งานท่าตามเงื่อนไขต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นการกด Resonance Skill กลางอากาศ หลอดนี้ก็จะเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีน้ำเงิน และทำให้เราสามารถ dash กลางอากาศเพื่อลาก monster ที่ติด mark ของตัว chisa ได้ทุกคน เพื่อมันก็สามารถเอาไปใช้ในการ pack monster ได้อ่ะแล้วมันก็จะมีอีกท่าหนึ่งนะครับที่สามารถใช้ในการ pack monster ได้เหมือนกัน ก็คือเวลาที่ chisa นะครับใช้งาน Resonance Skill แบบเสริมพลัง ในการเปลี่ยนกรรไกรให้กลายเป็นเลื่อย ถ้าเพื่อนกดค้างนะครับท่านี้จะสามารถรวบ monster ได้เหมือนกันทุกคน แต่พอจอต้องบอกว่าตัวคูณ damage ของการกดค้าง จะเบากว่าการกดแตะนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะกดค้างก็ต่อเมื่อเราต้องการรวบมอนเท่านั้นนะครับอ่าวิธีการเล่นโดยภาพรวมของตัวละครนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ
Be gone! Such is their blessing. A pivotal moment. Flicker into form. Break apart. Thanks for watching. Let the show begin. Crumble. Destroy! Repent, for silence beckons. Ruin is imminent. Sounding the windstorm. Sweep all away. Blink. Exiled in a nothingness. Deconstructed. Flicker into form. Break apart. Thanks for watching. Listen, the trio of destiny. Perish!
อ่ะต่อมานะครับพอจอพาทุกคนมาดูในส่วนของวิธีการปั้นตัวละครตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับแต่ก่อนจะเริ่มการสำหรับใครก็ตามที่มองว่าคลิปนี้ประโยชน์และก็อยากให้คนเห็นกันเยอะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับรวมถึงคนที่กด sub นะครับก็อย่าลืมกด sub เป็นกำลังใจให้พอจอยนะแต่ด้านการ skill นะครับสำคัญสุดสำหรับตัวละครตัวนี้จะอยู่ที่ Forte Skill นะครับอัพไปแล้วนะครับจะทำให้ตัวคูณ damage ของท่าเลื่อยนะครับซึ่งเป็น damage หลักของตัวละครตัวนี้มี damage ที่สูงมากขึ้น รวมถึงว่ามันก็ทำให้ chisa นะครับมีความสามารถในการแจกโล่ได้หนามากขึ้นด้วยทุกคน เพราะงั้นนะครับอัพท่านี้ให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ รองลงมาจะเป็นในส่วนของท่าไม้ตายนะครับ เพราะว่าก็มีตัวคูณ damage ที่สูงเหมือนกัน เป็น damage หลักของตัวละครเหมือนกัน แล้วก็มีความสามารถในการ heal เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ เพราะงั้นก็ถือว่าสำคัญเนาะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับ อัพแค่สอง skill นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับ ส่วน skill อื่นนั้นนะครับก็สามารถทิ้งไว้ที่เลเวลหกนะครับหรือว่าเลเวลแปดได้เลยอ่ะแต่ว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่รู้สึกว่าอัพ Forte skill ก็แล้วนะครับ อัพท่าไม้ตายก็แล้ว ยังรู้สึกว่าความปลอดภัยในทีมของเรานะครับอาจจะยังเยอะไม่มากพอ เพื่อนๆก็สามารถไปอัพในส่วนของ normal attack เพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่าการโจมตีปกติที่เป็นท่างับกรรไกรของตัว chisa นะครับ ตรงนั้นก็มีความสามารถในการ heal เหมือนกัน ซึ่งตัวคูณการ heal นะครับมันอยู่ที่ skill นี้เหมือนกันเนาะ เพราะงั้นนะครับถ้ารู้สึกว่า heal ไม่พอนะครับก็สามารถมาอัพที่ skill ตรงนี้เพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะส่วนเรื่องอาวุธนะครับแน่นอนว่าดีสุดก็คือประจำตัวของตัว chisa เองนะครับก็มีเรื่องของการแจกค่า critical rate ใช่ไหมครับมีการแจกค่าพลังโจมตี แล้วก็มีการ buff ท่าไม้ตายนะครับให้มี damage ที่สูงมากขึ้น ซึ่งท่าไม้ตายก็เป็น damage หลักของตัว chisa เองใช่ไหมครับเพราะงั้นก็ถือว่าดีมากๆและนอกจากนี้นะครับประจำตัว chisa เองนะครับก็ยังมีผลในการแจกโบนัส damage ให้กับตัวละครที่มีความสามารถในการแปะ negative status เองได้ด้วยนะครับทั้งหมด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ด้วยกันเพราะ damage ของเพื่อนร่วมทีมของเราก็จะแรงขึ้นด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่เอา chisa ไป support ตัวละคร carry บางตัว ที่มีความสามารถในการแปะ negative status ด้วยตัวเองได้นะครับเช่นคาเทเทียนะครับหรือว่าฟีบี้เป็นต้น ประจำตัวถือว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีเลยเนาะอ่ะแต่ว่าพอจอต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าอาวุธชิ้นนี้นะครับจะสามารถแจกโบนัส damage ให้กับตัวละคร carry ของเราได้ ก็ต่อเมื่อตัวละคร carry ของเรามีความสามารถในการแปะ negative status ด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวละครอย่างซานิที่เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการทำ damage ประเภท Spectro Fessel ได้ก็จริง แต่ตัวเองไม่ได้มีความสามารถในการแปะ Spectro Fessel ได้ด้วยตัวเอง ตัวละครแบบนี้นะครับประจำตัว chisa จะไม่สามารถ buff ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครก็ตามที่เปิด chisa มาเล่นคู่กับคาเทเทีย หรือว่าเล่นคู่กับฟีบี้นะครับในตำแหน่งของ main ดี พี เอส ประจำตัว chisa ถือว่าคุ้มอยู่นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่เล่นกับซานี้นะครับไม่ต้องเปิดประจำตัวก็ได้ทุกคน เปิดมาแค่ในส่วนของ chisa เองก็เพียงพอแล้วนะครับอ่ะส่วนอาวุธชิ้นอื่นนะครับที่พอจอยแนะนำก็จะมีในส่วนของ Wi-Fi Mark นะครับหรือว่าประจำตัวของลูป้าเพราะว่าก็มีความสามารถในการแจกโบนัส damage ของท่าไม้ตายเหมือนกัน ส่วนอาวุธห้าดาวอื่นนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์กับ chisa ขนาดนั้นแล้วนะครับเพราะว่าอาวุธดาบใหญ่นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้น buff เรื่องของ Heavy Attack Damage ซะเยอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะใช้อันไหนก็ตามนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะให้ damage ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะใส่เข้ามาเพื่อช่วยทำค่า status เฉยๆนะครับเอามาแจกค่าพลังโจมตี tier สูงแจก cri rate cri damage อะไรแค่นี้เนาะใครมีอาวุธชิ้นไหนอยู่นะครับก็สามารถหยิบมาใช้งานได้เลยนะครับส่วนใครอยากได้เป็นเปอร์เซ็นต์ damage นะครับก็สามารถดูตามตารางที่พอจอขึ้นบนหน้าจอได้เลยเนาะอ่ะส่วนเรื่องเซต Echo นะครับณปัจจุบันนี้ก็จะมีอยู่ สอง เซตด้วยกันนะครับที่เราสามารถใช้งานได้ เซตแรกก็คือจะเป็นเซตประจำตัวนะครับที่มีความสามารถในการแจกค่าพลังโจมตีแจกโบนัส damage ท่าไม้ตาย ซึ่งก็ส่งผลนะครับทำให้ damage ส่วนตัวของ chisa นั้นสูงมากขึ้น ส่วนในเซตหนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็น Rejuvenating Glow ทุกคน เพราะจริงแล้วนะครับ chisa ก็มีหน้าที่ในการ support เพื่อนนะครับแถมมีความสามารถในการ heal ด้วย ก็เลยสามารถใช้งานเซตนี้ได้นะครับส่วนถามว่าเซตไหนดีกว่ากันนะครับเซตที่เน้น damage ส่วนตัวของตัวเอง หรือว่าเซตที่เน้น support เพื่อน ต้องบอกว่าณปัจจุบันนะครับเซตที่เน้น damage ส่วนตัวของตัวเองจะดีกว่าเนาะเพราะว่าการใช้งานเซต heal นะครับเพื่อนร่วมทีมของเราแรงขึ้นก็จริง แต่ว่ามันก็ทำให้เราเสีย damage ส่วนตัวของตัว chisa ไปเยอะเหมือนกัน สุดท้ายแล้วมันไม่ค่อยคุ้มนะครับ ณ ปัจจุบันการใช้งานเซตประจำตัวเลยค่อนข้างดีกว่านะครับอาแต่อย่างไรก็ดีนะครับ มันถือว่าต่างกันไม่ได้มากทุกคน ในแง่ damage ทีมนะครับ โดยภาพรวมแล้วต่างกันแค่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับ ใครมีเซตไหนดีๆอยู่นะครับ สามารถเลือกใช้งานเซตนั้นได้เลย ยกเว้นแค่กรณีเดียวนะครับ ก็คือในกรณีที่เพื่อนๆพา chisa ไปเล่นคู่กับคาเดเทีย เพราะคาเดเทียนั้นเป็นตัวละครที่สเกลตามค่า เอช พี ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากค่าพลังโจมตีที่เซต heal แจกได้นะครับอ่ะส่วนตัว Echo หลักนะครับสำหรับคนที่เลือกใช้เป็นเซตประจำตัว ก็ให้เพื่อนนะครับใช้เป็น Echo r e v e n t a n เพราะ Echo ตัวนี้นะครับมีความสามารถในการแจก damage Havoc แล้วก็มีความสามารถในการ buff damage ไม้ตายได้ ซึ่งก็ตรงกับที่ chisa ต้องการเลยนะครับ ก็เลยถือว่าดีมากๆอ่ะแต่ว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่ใส่เป็นเซต heal ตัว Echo หลักก็สามารถใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ จะใช้เป็นเต่าก็ได้หรือว่าจะเป็น Fallacy of No Return ก็ได้ ในแง่ของการ buff นะครับ Fallacy of No Return จะดีกว่าเนาะเพราะว่าปริมาณ buff สูงกว่า แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องของการที่ว่าต้องมานั่งเลี้ยงโล่หลบ damage นะครับถึงจะได้ buff ตัวละคร carry จะโดน damage สักกี่ครั้งนะครับก็ได้ buff ตลอด ส่วนเต่านะครับปริมาณ buff อาจจะน้อยกว่า แต่ว่าก็แจกเป็นเรื่องของ damage bonus นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะได้ประโยชน์ทั้งตัวละคร carry ที่สเกลตามค่าพลังโจมตี แล้วก็ตัวละครที่ scale เอช พี นะครับอย่างคาเดเทียด้วย แล้วก็มีเรื่องของการลดทอน damage ด้วยนะครับก็อาจจะเหมาะในบางโหมดเช่นโฮโลแกรมเป็นต้น โหมดนั้นนะครับบอสตีแรงมากๆนะครับได้เต่าเข้ามาช่วยก็ถือว่าปลอดภัยขึ้นเยอะเนาะอ่ะส่วนเรื่องค่า status นะครับก็ใช้ combination เดิมเลยนะครับก็คือ สี่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง นะครับสำหรับคอร์สสี่ให้เลือกใช้เป็น cri rate หรือว่า cri damage ตามแต่ที่เราขาดนะครับส่วนคอร์สสามนะครับแรงสุดจะเป็นการใส่ Havoc คู่กับ เอ ที เค ทุกคน แต่ว่าพอจอต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าการใส่ เอ ที เค คู่กับ เอ ที เค นะครับมันก็ไม่ได้เบาต่างกันขนาดนั้น คือมันเบากว่าแค่ราวๆประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองทุกคน แต่ข้อดีของการใส่ เอ ที เค คู่นะครับก็คือนอกจากเราจะได้เรื่องของ damage ส่วนตัวที่สูงมากขึ้นแล้ว มันยังทำให้ chisa นะครับสามารถ heal เพิ่มทีมได้แรงขึ้น แล้วก็สร้างโล่ได้หนามากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความปลอดภัยของทีมของเราก็จะสูงมากขึ้น เราจะได้ประโยชน์ที่มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับส่วนตัวพอจอยแนะนำว่าสำหรับคอร์สสามตัวนี้นะครับให้เพื่อนใช้เป็น เอ ที เค คู่ไปเลย damage อาจจะไม่แรงที่สุดก็จริงนะครับ แต่ว่าได้ประโยชน์อย่างสูงที่สุดแน่นอนทุกคน ส่วนคอร์สหนึ่งก็เหมือนตัวละครทั่วไปเลยนะครับ ไม่ได้มีทางเลือกอะไร ให้ใช้เป็น เอ ที เค คู่ไปเลยนะครับ ส่วนเรื่องค่า status นะครับก็เน้นฟาร์ม cri rate cri damage นะครับแล้วก็ค่าพลังโจมตีเป็นสำคัญ ส่วน status ที่เหลือที่มีประโยชน์นะครับก็จะมี Resonance Liberation แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Energy Regen เนาะซึ่งค่า Energy Regen ที่แนะนำนะครับก็อยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เนาะให้ฟาร์มอยู่ในช่วงนี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ อ่ะสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องทีมของตัว chisa ทุกคน ก็อย่างที่พอจอบอกไปเลยนะครับว่า chisa เป็นตัวละคร support ของทีม Negative Status ใช่ไหมซึ่งก็ต้องบอกว่าในปัจจุบันนะครับทีมประเภทนี้ถือว่าค่อนข้างมีน้อยทุกคน ก็เลยส่งผลทำให้ทีมของตัว chisa นะครับน้อยตามไปด้วย แต่อย่างไรก็ดีนะครับในบรรดาทีมที่น้อยๆเหล่านั้นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็นับว่าเป็นทีม meta เกือบทั้งนั้น ยกตัวอย่างเช่นนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอา chisa มาเล่นกับตัวของคาเดเทียได้ โดยสล็อตที่เราจะใส่แทนนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Aero Rover นะครับเพราะว่า chisa เองก็เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการ heal แล้วก็มีความสามารถในการขยาย stack ของ Aero Erosion ได้เหมือนกับ Rover ธาตุลมเลย เพียงแต่ว่าจุดที่ดีกว่านะครับก็คือ chisa จะมี buff ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นการลด defense นะครับผ่านการแปะ Havoc Bane หรือว่าการแจก buff เพิกเฉย defense นะครับผ่านในส่วนของ Auto Skill ก็ตาม โดยภาพรวมแล้วนะครับก็เลยสามารถเพิ่ม damage ให้ทีมนี้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ นอกจากนี้นะครับ chisa ยังเพิ่มคุณภาพชีวิตในการเล่นให้กับทีมนี้ด้วย เนื่องจากว่าหนึ่งเลยนะครับก็คือ chisa เป็นตัวละครที่ไม่ต้องกระโดดขึ้นไปกลางอากาศนะครับเพื่อเก็บ Forte เหมือนโลเวอร์ธาตุลม เพราะงั้นโดยรวมแล้วนะครับวิธีการเล่นก็จะค่อนข้างสะดวกสบายมากกว่านะครับแล้วก็สามารถรับมือกับ monster ที่หนีไปหนีมาได้ค่อนข้างง่าย และสองนะครับก็คือ chisa มีความสามารถในการรวบ monster ได้ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับในคอนเทนต์มอนหมู่นะครับเช่นในส่วนของ Whispering Waste ใครที่เล่นคาเดเทียนะครับแล้วรู้สึกว่ามีปัญหาในเรื่องของการแพ็กมอนก็สามารถใช้ chisa นะครับมาช่วยในการแพ็กมอนได้ โดยภาพรวมแล้วก็เลยถือว่าเป็นทีมที่ดีมากๆนะครับอีกทีมหนึ่งนะครับที่สามารถใช้ประโยชน์จาก chisa ได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของฟีบี้ทุกคน เพราะฟีบี้เองนะครับก็เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการทำ damage แล้วก็แปะ Spectral Vessel ได้ ก็สามารถใช้ buff ของตัว chisa นะครับได้อย่างเต็มที่ โดยทีมนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้ chisa นะครับแทนที่ในส่วนของวอริน่าหรือว่า Shorekeeper ได้เนาะอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งทีมนะครับที่สามารถเล่นได้อีกเหมือนกันนะครับก็จะเป็นทีมของซานีทุกคน ก็เหมือนฟีบี้เลยนะครับเพราะว่าซานีเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการทำ damage ประเภท Spectral Vessel ได้ ก็เลยสามารถใช้ buff ของตัว chisa ได้ เพียงแต่ว่าในทีมนี้นะครับมันจะมีข้อควรระวังนิดนึงทุกคน ก็คือถึงแม้ว่าซานีนะครับจะเป็นตัวละครที่สามารถทำ damage ประเภท Spectral Vessel ได้ก็จริง แต่ตัวซานีเองจะไม่สามารถแปะ Spectral Vessel ได้ด้วยตัวเองนะครับนั่นก็แปลว่าอาวุธประจำตัวของ chisa ก็จะไม่สามารถ buff ซานีได้ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครก็ตามที่ plan จะเปิด chisa มาเล่นกับซานิส่วนตัวพอจอแนะนำว่าเปิดมาแต่ตัว chisa เองก็พอทุกคน ไม่ต้องเปิดประจำตัวเนาะ เพราะโดยภาพรวมแล้วมันไม่ค่อยคุ้มนะครับอ่ะและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของตัว chisa นะครับที่พอจอฝากทุกคนในวันนี้นะครับ ส่วนว่าไปลองเล่นเองแล้วนะครับรู้สึกยังไงบ้าง หรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับแล้วก็ทิ้งคำถามไว้ได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับไว้เดี๋ยวว่างๆพอจอมาตอบนะ ส่วนคลิปนี้นะครับพอจอขอทิ้งท้ายไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันทุกคน ส่วนว่าคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกัน คลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ